เรามองถึงปัญหาเรื่องของผักที่ล้นตลาด
อา
แล้วต้องการที่จะแบบแปรรูปให้เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ
อ๋อครับ
ก็เลยได้มีการร่วมมือกับทางโครงการหลวงค่ะเริ่มต้นโดยใช้วัตถุดิบของโครงการหลวง
อือฮึ
100% เข้าสู่กระบวนการอบแห้งที่เป็นนวัตกรรมของโรงงานเราอะค่ะ
อืม อ๋อครับครับ
ที่เขาเรียกว่านวัตกรรมที่สามารถที่จะคงคุณค่าของสารไฟโตนิวเทรียนท์ที่สำคัญอยู่ในผักทั้งหมด
อืม อืม อ
นะคะผัก
ืม
5 สีที่มีสารอาหารอยู่แล้วที่จะช่วย
อา ครับ
เรื่องปรับสมดุลของสุขภาพค่ะก็เลยทำเป็นผักอัดเม็ด
อืม
Bioveggie จริงๆแล้วเราคอนเซปต์ของเราต้องการให้ทุกคนทานอาหารเพื่อต้านโรค
อะฮะ
การทานผักคือการเติมเต็มสิ่งที่เป็นประโยชน์
ครับ ครับ
ให้ร่างกายเรามีความสมบูรณ์ครบถ้วนแล้วมันก็จะต้านโรคภัยไปได้เองนะสิ่งที่เราทำให้อยู่ได้ถึง
อืม
9 ปีตอนนี้ก็คือสินค้าตอบโจทย์มันช่วยได้จริงๆในเรื่องของความสดชื่นของร่างกาย
ตอบโจทย์ อืม ครับจะไปต่อในอนาคตในรูปแบบไหนที่เราวางเอาไว้สำหรับสินค้าประเภทแนวนี้ครับ
ในกลุ่มนี้เป็นอาหารเพื่อสุขภาพทั้งหมด
เป็นสุขภาพ
ค่ะซึ่งตลาดเราก็พยายามขยายไปแล้วก็อยากจะส่งออกไปต่างประเทศด้วย
อ๋อ
ตอนนี้กำลังพัฒนาร่วมกับศูนย์วิจัยระดับชาติเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการทำอาหารสำหรับผู้ป่วย
ครับ
โดยเฉพาะอย่างเช่นกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานหรือกลุ่มผู้ที่มีปัญหาต้องใช้อาหารทางสายยางโดยเราวิจัยพัฒนาข้าวค่ะข้าวไทยเนี่ยค่ะ
อ๋อ อา อ๋อ ครับข้าวไทยนะครับอืม
เข้ามาอยู่กระบวนการอบแห้งในนวัตกรรมของเรา
อ๋อ
แล้วก็นำมาปรุงเป็นสูตร
ครับ
เพื่อตอบโจทย์แต่ละกลุ่ม